วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ เดือนเมษา สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด บรรยากาศของ เมือง Stuttgart ประเทศเยอรมนี ตรงนี้ชื่อ Schlossplatz ที่ถนน Königstraße วันนี้อากาศดี คนเยอะมาก อากาศตอนนี้ก็ประมาณ สิบแปด องศา กำลังดีเลย นี่ก็คือปราสาทที่จำลองมาจากปราสาทแวร์ซาย